อ่าคนอื่นเขาไปเล่นสงกรานต์กันส่วนเราเนี่ยติดอยู่ในทะเลสินะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Hungry Shark นั่นเองเฮ้ยฉลามผู้หิวโหย หิวเหลือเกินนะ เพราะว่าตังค์ไม่ค่อยจะมี ช่วงนี้ก็เลยหิวเป็นพิเศษเลยโอ้ดูนี่สิฝูงปลาหิวมากจนต้องลงมากินปลาในทะเล ปลาหมึกครับขอกินหน่อยเออมันพ่นหมึกใส่แทน โอ้ยฝูงปลาตรงนี้ วันนี้เราอยู่กับเจ้าปลาเยอะ แน่ขออธิบายก่อนก็ไม่ได้ฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้าปลาฉลามนะตัวที่เล็กๆน้อยๆนะครับยังไม่ตัวโตมากไอ้แกกัดเราเหรอ นี่แกบังอาจกัดเราเหรอเฮ้ยเอองาบเข้าไป อืม ช่วงนี้เนี่ยก็ยังพัฒนาในส่วนของพวกแรงกงแรงกัดอยู่นะยังไม่เต็มเท่าไหร่ ยังเติบโตได้อีกเยอะ เนี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้ปลาฉลามนี่มันกัดเราอะเอ้ยเอ้ยกินมันเข้าไป ดูดิท้องทะเลแบบนี้น่าจะเย็นนะนะที่บ้านโคตรร้อนในทะเลคงไม่ร้อนสินะ แต่น่ากลัวนะถ้ามีฉลามคอยไล่กินอย่างนี้เนี่ยสรุปแล้วอยู่ร้อนๆดีกว่า <laughs> เฮ้ยดูดิท้องทะเลวันนี้มีอะไรให้เรากินมั่งขอโอมากาเสะทีหนึ่งครับมีไหม อืมไม่มีเลยแต่แบบสดกว่าในทะเลก็ไม่มีอีกแล้วนะ สดในทะเลอาจจะต้องนั่งมโนแล้วนะแบบเกิดมาก็ไปรอกินมันเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เล่าไอ้ฉลามแกโดนแล้วกินแน่โอ้ยโดนระเบิด ไอ้มันมายังไงวะกัด กัดคืน กดรับมาแล้วเอ้ยทำไมมันดูตะขิดตะขวงไงไม่รู้ดูไม่ลื่นเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับ เออเกิดอะไรขึ้นกับผมครับทำไมมันดูไม่ลื่นไหลเลยนะนะ ก็ว่าไม่ได้ทำอะไรกับโทรศัพท์เฮ้อโดนระเบิด ไม่ได้ทำอะไรกับโทรศัพท์นะทำไมมันดูเอ้าโดนระเบิดอีกรอบ มันดูไม่ลื่นไหลเลยนะ อ่าขอไปเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย ไอ้ตะกี้เขาทำอะไรด้าขอโทษครับผมมีไปแล้วผมจะไม่เข้าไปในเขตพี่อีกแล้วครับ อ่า โว้วทำไมรอบนี้ฉลามมันเยอะจังเลยฮะมีแต่ฉลามตัวโตๆทั้งนั้นเลย มาเลยครับผมมีโกรัสฮะ ผมก็ไม่เคยกลัวเท่าไหร่หรอกนะช่วงเนี้ย นี่ไงโอ้ โว้ เอาละโกรัสอีกรอบนึงเหรอ ทำอะไรแล้วไม่ได้หรอกนะพี่หลามเพราะผมมีโกรัสไงล่ะ ดูมาก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรอ้าวเมการัดมาอย่างนี้ก็สวยหล่อเท่เบสิกดีสิครับงี้ อ๋อมาเลยมีอะไรอีกไหมขอบึ้มบึ้มหนักๆเลยฮะ โดดขึ้นมาทำไมเราเสียเวลา ไม่แล้วระบงระเบิดไม่รู้จักหรอกระเบิดอะเมการัดอะเราเข้มสุดแล้วนี่อะไรคือเจ้าแห่ง ท้องทะเลในอนาคต ไม่เอ้ยโอ้โหเต็มหน้า ไม่ได้ตั้งใจได้แอบเอ้ยทำไมไม่เดินอ่ะเราไม่ได้แอบกดดูโฆษณาแล้วก็เกิดมาใหม่นะหรือเปล่า หรือเปล่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย เกิดอะไรขึ้นฮะ ทำไมมันเป็น ยิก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 มันเดินไม่ค่อย เดิน <laughs> มันเดินที่ไหนแล้วปลาฉลามบ้านใครเดินมันว่ายน้ำไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนี่ แหมเป็นอะไรฮะ ดูติดติดขัดขัด หมดแรงแล้วมีอะไรในน้ำให้กินบ้างฮะ โอ้ว้าวนี่มันฝูงปลาฉลามนี่หว่าแต่ว่าเราตัวเดียวเราจะหนึ่งสี่ฮะ เรียบร้อยหนึ่งห้าไปด้วยไงเล่า ไม่ยังไม่ตายอีกเหรอแกตายไปซะ เอาเฮ้ยชน ไม่ได้ตั้งใจจะชน นี่ไงมีอีกว่า เฮ้ยอย่ากระดูกปลาที่ไหนไม่รู้ตรงนี้กระแสน้ำเราจะปล่อยให้ตัวเราไหลตามกระแสน้ำ ให้กระแสน้ำพัดพาเราไปนะ ไอไอฉลาม กินตายซะเถอะ เฮ้ยตรงนี้ปูทอง โว้ระเบิดลูกเบลเลอร์เลยอันนี้โดนไม่ได้อะโกรัดมาพอดี นี่เราก็ สวยดีครับ ดูดมาให้หมดเลยครับ ขอดูดหน่อย เอ่อทำไมพวกปลามันไปไหนหมดอ่ะหมดโกลัสแล้ว แน่โกลัสมันไวจริงๆอย่านะเพื่อนตะกี้เหมือนโอ้โหฉลามตัวเบลอหนำซ้ำยังมีมนุษย์ นี่ไงล่ะกินเออมนุษย์สองตัว สองตัวที่ไหนสองคน เรียกมนุษย์เป็นตัวบ้าบอเฮ้ยโดนโดนกัดแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วเราต้องหาทางหนีจากจุดนี้เรือดำน้ำครับเราไม่สนใจหรอกไม่อย่างเงี้ยละไอ้ไอ้มนุษย์มันหลบได้วะ เอาละโกรัสมาพอดีเลย มีไหมครับอะไรที่ผมกินได้ให้ผมกินหน่อยโอ้ตัวนี้มันดงปลาฉลามชัดเลย โคตรเยอะ เยอะไปไหน โอ้อันนี้ไม่ได้เศษขยะถึงว่ามันถึงไม่ดูดเข้ามา เราอาจจะต้องรอโกทัสหรือว่าเมกาลัสอีกสักรอบนะทุกคน โอ้นี่มันดงระเบิดชัดๆเลย โอ้แต่ก็มีฝูงปลาเยอะเหมือนกันนะเอาละโกรัสมาพอดีเลย แล้ว อย่าค่อยดูดิ โว้ปลาตัวเบลเลอร์เมื่อไหร่เราจะตัวโตขนาดนั้น เมื่อไหร่ที่เราตัวโตนะเราจะมาสวาปามพวกนี้ให้หมดคนรักซับอีกรอบนึงฮะ อ้าวขอหน่อยครับเงินเงินทองทอง นี่ไงเล่า โอ้ตัวมันไม่มีอะไรให้กินเลยทำไมเนี่ยตอนที่เราอยู่ในโกทัสเนี่ยนะ นี่ไงไอ้พวกปลากระพง ปลากระพงปลากระทงปากแหลมปากแหลม โอ้ยทำไมเรือดำน้ำมันยิงเราเรายังไม่ได้ทำเออ โอ้โห ชนอย่างนี้เฮ้ยขออีกสักรอบซิมาเลย นะครับมามีอะไรมา ไอ้พวกบุ้มบุ้มบิ๊กบิ๊กอะไรเงี้ยตะเกียมอยู่ไหนหมด พ่อจะกินให้หมดเลย อืมมานี่ดิระบงระเบิดอะไรไม่รู้จัก เฮ้ยนี่มันขนมขบเคี้ยวตอนมีเมกะลัดนะ <laughs> โอเคกินไปปลาฉลมปลาฉลามอะไรไม่รู้จักโอ้เอ้า โครัสมาพอดีหรือเปล่า ใช่เลยโครัสมาพอดี รอดไปนะไม่งั้นเนี่ยแตกอีกรอบนึงแน่เลย ย้ายเกือบนี่หารายหาเรื่องนะเราเนี่ย ออกจากดงระเบิดตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม โว้ว นอกจากดงระเบิดแล้วยา ยังมีดงฉลามอีกเหรอ เออผมต้องการอาหารนะฮะตอนนี้ผมกำลังจะแห้งตายอีกแล้ว ขออาหารหน่อยมีไหม โว้ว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 ใจเย็นเพื่อนฝูงฉลามโอ้โหน่ากลัวมาก โอ้ตรงนี้เราไปไม่ได้ฮะ โอ้โอเค รอบนี้ตุยจริงฮะ ได้สองหมื่นสี่ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Hungry Shark World ฮะก็ต้องบอกเลยว่า ร้อนๆเนี่ยลงทะเลนี่เย็นสุดนะ <laughs> โอเคครับ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม